พี่น้อง ย่างแบบเฮิมๆ ย่างแบบมีเดียม สวัสดีครับพ่อพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนนะครับ มาพี่น้องมา วันนี้ได้ นี่ครับ ย่างเสือพี่น้อง ย่างเสือ นี่ ฮ้อนๆ ใหม่ๆ เลย ย่างเสือแบบ ย่างแบบเป็นแก่นเลยพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา โอ้ แน่นปักเลยวะ แน่นปักเลยพี่น้อง แน่นปักเลย พี่น้อง ย่างแบบเฮิมๆ ย่างแบบมีเดียม สุดยอดพี่น้องอะ เสือของแท้ เสือแก่นๆ เลย เบิ่งเหงื่อพี่น้อง เหงื่อ มื้อนี้มื้อบุญนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้บุญบั้งไฟครับ กรอบดีครับ เขาเอิ้นว่าย่างแบบมีเดียมเนาะ ฝนยังบ่ตกพี่น้องเอ้ย เอาพื้นที่ไหนมีฝนแน่ แจ้งบอกได้เลยครับเด้อ ทางพุ้นหว่านข้าวแล้วไป สุดยอดพี่น้องเอ้ย <coughs> เสือร้องไห้ครับ นี่เสือร้องไห้ แต่ว่าคนกินเนี่ยฮ้องไห้แล้ว กินแกนเลยครับ ผักก็บ่มีครับ เวลายำมันแตกป๊อแป๊ะแป๊ะในปาก